คือสรุปแล้วไอ้แต่จริงๆไอ้สำนักงานโฉนดชุมชนมันอยู่ในสปนไม่ใช่เหรอฮะ
คือคือตามมติ ใช่ คือสำนักงานประจำชุมชนเนี่ยตั้งขึ้นมาตามระเบียบสำนักนายกว่าจัดให้มีโฉนดชุมชนนะครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับเป็นฝ่ายฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการ
อืม
ทีนี้ต่อมาเราก็มีมตินะครับที่ประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยเราบอกว่าให้รวมนะให้รวมการดำเนินงานชุมชนเนี่ยไว้ภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่แห่งชาติคสชนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีทางทางสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผเนี่ยเขาเป็นฝ่ายเลขาฝ่ายเลขานุการตรงนี้การทำงานทั้งสี่ร้อยแปดสิบหก
อืม อืม
ชุมชนเนี่ยก็จะส่งข้อมูลมอบไปให้ทางทางฝ่ายเลขานุการคือทางสผเนี่ยเขาดำเนินการนะครับทุกวันนี้เขาดำเนินการอยู่นะครับก็สามารถที่จะมีคุณอรุณฉัตรเนี่ยคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นคนที่จะรู้ข้อมูลทั้งหมดเลย
อืม อืม
สี่ร้อยแปดสิบหก ชุมชนเนี่ยชุมชนไหนให้อะไรยังไงยังไงเนี่ยเขาจะรู้เขาเพราะเขาเป็นคนเป็นคนสานต่อนะเป็นคนสานต่อทั้งหมดเลยครับเพราะตอนนี้เราได้ สามร้อยหกสิบหก ประมาณ สามร้อย กว่าชุมชนแล้วอะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มีการที่มีการอนุญาตนะครับให้ครอบครองและทำประโยชน์ได้
ในแบบโฉนดชุมชน
ในแบบ
นะฮะหรือว่า
ในแบบของไม่ชุมชนคือว่ามีการจัดที่ดิน
คสช
แต่ว่าในรูปแบบของคสช
อืม
ด้วยและรูปแบบถ้าไม่ใช่พื้นที่เป้าหมายคสชก็เป็นรูปแบบตามที่หน่วยงานที่ดูแลพื้นที่เช่นป่าไม้เนี่ยเขาก็อนุญาตตามตามตามกฎหมายของเขาครับผม
อืม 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 ครับแล้วแล้วพื้นที่ที่มันได้โฉนดชุมชนไปแล้วอย่างคลองโยงอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้อันนี้อันนี้ถ้าเกิดยุบยุบแล้วก็
ครับ อันนี้ก็จะไม่มีผลอะไรทุกวันนี้ก็จะมีสี่ชุมชนนะครับสี่ชุมชนนี้ก็ยังเป็นโฉนดชุมชนต่อไปนะครับจึงต่อไปเลยก็ก็ไม่มีผลอะไรเขาก็ยังเป็นโฉนดชุมชนก็อยู่ภายใต้
ใช่ครับ อืม อ๋อที่ไม่ได้โอนกลับคืน
ก็ก็เขาก็ยังเป็น ก็เนื่องจากพื้นที่อย่างโอเคอย่างคลองโยงไม่มีปัญหาว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นของสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว
ของอะไรนะฮะของ
เป็นสหกรณ์คลองโยงเขาเป็นเท่ากับเป็นเอกชนนะครับแต่ว่าเขาก็บริหารจัดการตัวเอง
อ๋อของสหกรณ์ อ๋อ อ๋อ
อีกมันมีอีกสองที่นี่เป็นของสปก มันก็เป็น
อืม
มันก็เป็นพื้นที่สปกเหมือนทั่วไปคือเป็นสปกอยู่สปกอนุญาตให้ชุมชนชุมชนแม่อาวชุมชนไร่ดงนะครับ
อืม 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 อืม
ดำเนินการโฉนดชุมชนได้นะครับ
อืม อืม
ก็ก็ก็เขาก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่
ครับ
ครับ
แล้วพื้นที่ในโครงการหรือที่เหลืออะครับผมที่ยื่นยื่นเข้ามาจะทำยังไงครับ
ที่เหลือเนี่ยก็คือพูดง่ายสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบหกชุมชนลบสี่เนี่ยแล้วก็
ใช่
มอบไปให้ทางคสชดำเนินการต่อไปคสชก็ได้มีการอย่างที่เล่าให้ฟังว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของคสชอยู่แล้วประมาณ ร่วมสองร้อยชุมชนได้นะครับเขาก็จัด
แล้วอีกที่อีกครึ่งหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เอาไปให้หน่วยงานเนี่ยหน่วยงานเนี่ยแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบของเขาเองในการที่จะอนุญาตให้ชุมชนเขาอยู่เช่นธนารักษ์
อืม
เขาก็จะมีกฎหมายของเขานะครับบางส่วนเนี่ยบางส่วนเราก็มอบให้ธนาคารที่ดินเพราะเขาไปดูแล้วว่ามันเป็นเอกชน
อืมต้องซื้อ
ธนาคารที่ดินก็รับรับที่จะไปซื้อแล้วก็ให้ชุมชนเข้ามา ตามประโยชน์นะครับอันนี้ก็มีทราบว่ามีสองชุมชนที่ลำพูน
อืม แล้วแล้วแล้วที่เขาเดินหน้าไปแล้วเนี่ยเราก็คือต้องชะลอใช่ไหมครับจากมติครั้งก่อนเนี่ยก็คืออีกสี่สี่ร้อยลบสี่สี่ร้อยกว่าชุมชนเนี่ย
อ่า
ที่ที่เข้า
ก็ก็ไม่คือชะลอแต่ว่าทำในรูปแบบ
คทช
คทช.ภายใต้คทช.ในแนวทางของคทช.อาจจะไม่ใช่แนวทางตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการจัดให้มีโฉนดชุมชน
อืม
ครับ
แล้วถ้ามติครมในอังคารหน้ายังไม่ยุบนะยังเดินหน้าต่อได้ไหมฮะ
มันยังยังยังไม่ถึงขั้นมติครม.ครับเพราะว่ายังเข้าครม.มันต้องมีการอย่างอย่างที่ที่คุยกันวันนี้
อืม อืม
ปกติเรื่องพวกนี้เขาก็จะเอาเข้าอนุกรรมการนโยบายของคทช.
อืม
เข้าไปพิจารณา
นะครับ พิจารณาก่อนถ้านโยบายซึ่งมีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเป็นประธาน
ครับครับ ครับ
ถ้าอนุญาตอนุอนุกรรมการเนี่ยมีมติอย่างไรประการใดนะครับ ถ้าสมมติสมมติเฉยๆสมมติว่า เอาถึงขั้นยุบยกยกเลิกเลยเนี่ยสมมติยกเลิกเนี่ยเราต้องต้องผ่านผ่านอนุนี้ก่อนอันนี้อนุนี้ถึงไปเสนออนุใหญ่คือคทช.ถ้ามีนายกเป็นประธานคทช.เห็นชอบปุ๊บก็ถึงเข้าครม.เพราะงั้นเนี่ยการที่จะยกเลิกเนี่ยมีขั้นตอนเยอะมากยังไม่ได้แบบว่าปุ๊บปั๊บจะเลิกได้หรอก
อืม แต่แต่ยังในขณะที่ยังไม่ยกเลิกแต่อีกสี่ร้อยชุมชนก็เดินหน้าต่อไม่ได้หรือไงฮะ
นะครับ เดินหน้าไปเดินหน้าไปอย่างทุกวันนี้เรามีการมีการจัดสรรที่ทำกินจากนี้แล้วประมาณ ประมาณสองร่วมสามร้อยชุมชนนะครับ
แต่ว่าจัดในแบบคสช
ใช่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 
ไม่ใช่โฉนดชุมชนแล้ว อืมแล้วที่ชาวบ้านมายื่นวันนี้ครับจะรับยังอะไรยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผม ก็ก็วันนี้คือจะ อ่าพี่น้องก็อยากให้ชะลอเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับเราก็รับว่าวันที่สามสิบเนี่ยเราจะรับว่าจะให้เสนอว่าเสนอนะครับเสนอให้ชะลอเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ
อืมครับ
จนกว่าจะได้มีการพูดคุยกันนะครับให้ความชัดเจนว่าแนวทางการดำเนินงานร่วมกันกับคทช.เนี่ยจะไปในทางอย่างไรนะครับให้ตรงกับที่ที่ตามตามตามข้อเรียกร้องของภาคประชาชนนะครับ
อืม อืม ครับว่ามีโอกาสแค่ไหนฮะที่ที่
ครับ ก็คงต้องคุยคือคือคือตอนนี้การดำเนินงานเนี่ยมันอยู่ภายใต้คทช.ละอันนี้รัฐบาลก็จะจะจะให้ให้คทช.คณะกรรมการนโยบายแห่งชาติเนี่ยเป็นคนดูในภาพรวมทั้งหมดนะครับ
อืมอืม อืม
ไม่ได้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 เหมือนเมื่อก่อนที่อาจจะอันเนี้ยอันเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้อ่าโฉนดชุมชนเนี่ยก็มันเหมือนกลไกกลไกหนึ่งนะครับในการที่จะจัดที่ทำกินให้ประชาชน
อืม ครับครับ
นะครับตอนนี้คทช.เขามีมีมีจัดตั้งขึ้นแล้วแล้วเขาก็มีกฎหมายเขาแล้วแล้วก็กำลังจะมีสำนักงานคทช.เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับตอนตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้แล้วเพราะว่าเพราะ
อืม อืม
กฎหมายตรงนี้กำลังจะจะผ่านสภาแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบทั้งหมดเลยในเรื่องของการจัดที่ทำกินในภาพรวมของทั้งประเทศนะครับ
อืมอืมครับ
ทีนี้เนี่ยเขาก็ในเรื่องของโฉนดชุมชนเนี่ย
อืม
เมื่อพอมาอยู่ภายใต้คทช.เนี่ย
อืม
คงต้องมาคุยกันให้ชัดเจนว่าจะเอายังไงจะทำยังไงนะครับซึ่งก่อนที่จะต้องตรงนี้ต้องชัดเจนก่อนก่อนที่ตอนที่พี่แหม่มว่าเนี่ยก่อนที่จะจะ
อืม อืม
ยุบเลิก
จะนำไปสู่
ยุบเลิกไอ้คำว่า
ค่ะการจะยังไงก็แล้วแต่
ระเบียบสำนักนายกหรืออะไรเงี้ยหรือยกเลิกไม่ใช้คำว่าโฉนดชุมชนก็ตามเนี่ยแต่ว่าจะคุยกันไงว่าจะทำเช็ดเราหลักการเนี่ย
อืม
นะครับทางทาง ภาคประชาชนก็บอกว่าหลักการเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ
อืม อืม
ก็อยากให้คงหลักการนี้ไว้ โดยที่ปชก็จะทำในรูปแบบไหน
อืม
อันนี้เราคงต้องมาคุยกันก่อน
อืมครับครับ
นะครับครับอันเนี้ย ก็คือก็คือรับไว้ว่าไอ้ที่บอกว่าจะให้ยุบเลิกเลยอะไรเรายังเราก็จะชะลอไว้ก่อนนะครับรับเรื่องนี้ไว้
อืม อืม